Var det norska räkor eller?
เวียดนาม
Ja, ja.
ใส่กระเทียมหรือเปล่า
ได้ก็ดี
กระเทียมผงได้แล้ว
อืมเดี๋ยวดีมากเลยใส่ไปเลยเชฟ ทำอาหารให้อร่อย
อืม
อืม โอ้ยเธอดูดูสนุปแบนมันแลบลิ้นเลียแลบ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 
อือหือ อืมหอม
ไหนแล้วเราก็ใช้ไอ้ผงกระเทียม
อืม นี่กระเทียมสดก็มีตัวเอง
แล้วก็
Mm.
สตัว
Mm.
แซ่บ แซ่บ
Ja.
อืม ถอยถอยหลังถ่ายฟิล์มเหยียบขี้มา มีสมาชิกเพิ่มมาหนึ่งคัน เขามาจอดรถแจมด้วย ขอแจมด้วย คัน
Ja, jag tycker det är gott.
Det är bra.
Mm.
Det är riktigt bra.
Ja.
บรรยากาศฟินมากเลย หมาก็คอยแลบลิ้นแปลบแลบเหมือนโอ้ยโอ้ยคอยดูแลบลิ้นแปลบแปลบ อือหือ สนุกเป็นคอยอาหาร
เนียน
Nu så så kommer Mm. Jajamän. Det kan bekymra. Det var en bil till. Mm.
นี่ก็เปลี่ยนข้างกินแล้วนะ แซ่บ
Mm.